ขอต้อนรับเข้าสู่ Minerva Podcast ค่ะ เรามาพบกันทุกวันศุกร์เสาร์เช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้ทำคลิป ทวินเฟลม ในหัวข้อ Unconditional Love รักไม่มีเงื่อนไข มาดูกันดีกว่าว่าความรักไม่มีเงื่อนไขนั้นมันเกี่ยวอะไรกับ ทวินเฟลม และเรื่องราวความรักไม่มีเงื่อนไขจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่ ความรักต่างกันยังไงกับการมีเงื่อนไขและไม่มีเงื่อนไขนะคะ ส่วนคนที่สนใจในเรื่องราวเนื้อหาของ ทวินเฟลม สามารถติดตามได้ในช่อง Minerva Tarot ทั้ง Playlist Podcast และก็ Playlist ทวินเฟลม นะคะ ใครที่ยังไม่รู้เรื่องราวของความหมาย ทวินเฟลม แล้วก็ขอให้กลับไปคลิกเพื่อเรียนรู้เรื่องราวเหล่านั้นก่อน แล้วค่อยมาฟังคลิปนี้นะคะ แต่หากใครที่สนใจในเรื่องราวของความรักอันไม่มีเงื่อนไขนี้แล้วแล้วก็สามารถเปิดฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ และรักอันไม่มีเงื่อนไขนะคะ ก็คือความรักที่เรียกได้ว่าไม่มีข้อผูกมัด ไม่มีข้อจำกัด ไม่มีข้อแม้ ไม่มีอะไรที่จะต้องมาใช้ในการแลกเปลี่ยนความรักนะคะ ไม่ว่าความรักนั้นจะเป็นในรูปแบบไหนก็ตาม แต่ว่าการรักแบบไม่มีเงื่อนไข คือการรักที่ไม่ต้องแลกเปลี่ยนสิ่งใดเพื่อที่จะได้รับความรัก คือความรักที่แม้ว่าคุณจะไม่ได้ทำสิ่งที่ฉันชอบ แต่ฉันก็ยังมีความรักอันบริสุทธิ์ให้กับคุณก็ถ้าเกิดเรียกให้เข้าใจง่ายก็อาจจะเปรียบได้เหมือนความรักอันบริสุทธิ์เนี่ยแหละค่ะ ความรักที่เหมือนกับบิดามารดาที่มีให้กับบุตร อะไรก็ตามที่เรารู้สึกรักเขาโดยที่ไม่รู้สึกว่าเขาจะต้องทำสิ่งไหนเพื่อให้เรานะคะได้รับในสิ่งนั้นเราถึงจะมีความรักให้กับเขา แต่เรารักเขาโดยที่ไม่มีข้อจำกัด ไม่มีนิยาม และไม่มีข้อแม้ อาจมีหลายคนที่ไปสับสนนะคะกับความรักที่จะต้องเอ่อไม่มีเงื่อนไข ไม่มีข้อแม้ ฉันรักเธอเท่านั้น และไม่ว่าเธอจะทำอะไรกับฉัน ฉันก็ยินดีจะรักเธอต่อไป ซึ่งสิ่งนั้นนะคะ ก็อาจจะนำมาซึ่งความ ผูกมัดยึดติดยึดโยง หรือแม้กระทั่งการที่ถูกทำร้ายทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ ซึ่งนั่นไม่ใช่การมีความรักอะไรเงื่อนไข แต่เป็นความรักที่อาจจะ เป็นการปรารถนาในการ แลกเปลี่ยนระหว่าง ผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน ถึงได้มีการผูกมัดแล้วก็มีความจำเป็นที่จะต้องอยู่โดยที่ขาดอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ และในความสัมพันธ์ที่เรียกได้ว่าบิดามารดากับบุตรเนี่ยก็ไม่ใช่ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ก็จะมีบางครั้งที่เรามีเรื่องราวที่เห็นกันอยู่นะว่า ครอบครัวที่พ่อแม่เลี้ยงดูลูกมาแล้วก็อยากจะให้ลูกเนี่ยเป็นหมอหรือว่าเป็นอะไรบางอย่างที่เขาปรารถนาเพื่อทดแทนในสิ่งที่เขาขาดหรือแม้กระทั่งการพยายามให้ลูกเนี่ยทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะ เพราะคิดว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ดีกับตัวของเขาเอง ซึ่งนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของรักที่มีเงื่อนไขนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนกับการเลี้ยงดูใครบางคน เพื่อมีข้อแลกเปลี่ยนบางอย่าง ในบางครั้งการที่เป็นความรักของพ่อแม่กับลูกเนี่ยก็ไม่ได้มีความรักที่ไร้เงื่อนไขเสมอไปในทุกครอบครัวนะคะ และความรักที่ไร้เงื่อนไขจริงๆเนี่ยมันจำเป็นจะต้องเป็นความรักที่ดีต่อสุขภาพใจทั้งของผู้ให้และก็ของผู้รับ เพราะงั้นบางครั้งมันอาจจะมีความสับสนกันเยอะมากๆเลยในเรื่องของรักอันไร้เงื่อนไขอะไรพวกนี้นะคะว่าสุดท้ายแล้วมันไร้เงื่อนไขยังไงแล้วมันจะต้องมีอะไรเป็นข้อบ่งชี้ที่ชัดเจนว่ารักนี้คือรักไร้เงื่อนไขไม่ใช่รักที่ยึดโยงผูกมัดหรือว่าปรารถนาอะไรบางอย่างที่จะต้องแลกเปลี่ยนกัน เพราะงั้นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขเนี่ยคือการกระทำที่ไม่เห็นแก่ตัวไม่ได้อยู่ในสิ่งที่เรียกว่าความสัมพันธ์เพื่อตัวของคุณเองแต่ว่าเป็นความรักที่เรียกได้ว่าอาจจะมีแง่มุมและก็องค์ประกอบอื่นๆนะคะที่เข้ามาในเรื่องราวของการแยกแยะหรือว่าการแบ่งให้เห็นได้ชัดว่าความรักนั้นเป็นรักที่ไร้เงื่อนไขเราก็จะมาจำแนกเอาไว้ตรงนี้เพื่อจะได้เข้าใจง่ายขึ้นในเรื่องของการแบ่งระหว่างความรักที่ไร้เงื่อนไขกับความรักที่เรียกว่ามีอารมณ์ของการพึ่งพาอาศัยหรือว่าการปรารถนาสิ่งใดเป็นการตอบแทนนะคะ ซึ่งสิ่งที่เรียกว่าความรักไร้เงื่อนไขก็จะมีลักษณะดังนี้ อย่างแรกจะมีความรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพและก็อารมณ์นะคะ การมีความรักโดยที่ไม่ได้ยึดโยงในเรื่องของผลลัพธ์ในเรื่องของความรัก แต่เป็นความรู้สึกรักโดยไร้เงื่อนไข สิ่งเหล่านี้สามารถสร้างความรู้สึกสบายใจและก็ความรู้สึกดีจากภายใน ทั้งผู้ให้และก็ผู้รับ แล้วก็มีผลสำรวจนะคะว่าเด็กที่ได้รับความรักจากพ่อแม่ที่เลี้ยงดูด้วยความรู้สึกที่ดี ไม่มีเงื่อนไข ไม่บังคับ ไม่ควบคุม และก็มีการยืดหยุ่นในการเลี้ยงดูนั้น จะเป็นเด็กที่มีแนวโน้มในเรื่องของอารมณ์ และก็สุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดีนะคะ และนี่ก็แสดงให้เห็นว่าการเลี้ยงดูของผู้ปกครองที่มีรักอะไรเงื่อนไขเนี่ยจะทำให้สุขภาพกายและก็สุขภาพใจของเด็กเนี่ยมีความสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ลดในเรื่องของการบาดเจ็บทางจิตใต้สำนึกหรือความทรงจำวัยเด็กได้ด้วย ส่วนข้อสองก็คือมันเป็นสิ่งที่ให้ในเรื่องของความรู้สึกปลอดภัยนั่นเองนะคะ ความรักอันไร้เงื่อนไขเนี่ยสามารถทำให้รู้สึกปลอดภัยได้ทั้งวัยเด็กแล้วก็วัยผู้ใหญ่ แล้วก็ความรักนั้นนะคะจะทำให้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่ต้องพยายามกับความสัมพันธ์ มันเป็นอิสระ เป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกถึงคุณค่าในตัวคุณเอง ถ้าหากคุณถูกพ่อแม่เลี้ยงดูด้วยความรักอันไร้เงื่อนไขเนี่ย คุณจะมีความรู้สึกว่าคุณมีความมั่นคง ถึงแม้ว่าคุณจะทำอะไรผิดพลาด จะทำเรื่องแย่ๆ หรือว่าจะทำอะไรแตกนะคะ คุณก็ยังเชื่อมั่นว่าเขาก็ยังจะรักคุณ แม้ว่าคุณจะสอบไม่ผ่านสอบตก หรือว่าผลการเรียนแย่แค่ไหน แต่ว่าคุณก็ยังเชื่อว่าพ่อกับแม่จะยังคงรักคุณอยู่ เพราะงั้นมันก็เป็นเหมือนกับการสนับสนุน คอมฟอร์ทโซน หรือว่าพื้นที่ในความปลอดภัยที่จะทำให้เราได้มีโอกาสกลับไปหาเขาได้ทุกเมื่อนะคะ ข้อ สาม รักไม่มีเงื่อนไขคือการเห็นแก่ผู้อื่นนะคะ ไม่ใช่การเห็นแก่ตัวเอง มันเป็นอะไรที่คำนึงถึงประโยชน์ของผู้คนที่คุณรักเขา และก็เสนอความรักให้กับเขาด้วยการสนับสนุน การช่วยเหลือโดยที่ไม่ได้หวังรางวัล หรือว่าไม่ได้คาดหวังว่าการให้ไปเนี่ยจะต้องได้รับอะไรบางอย่างที่มันคุ้มค่า ที่มันคู่ควร คุณถึงจะทำ เพราะงั้นการกระทำที่ให้ความเห็นอกเห็นใจหรือว่าทำเพื่อผู้อื่นเนี่ยก็คือความรักอะไรเงื่อนไขอย่างหนึ่งเหมือนกัน ข้อสี่ก็คือเกี่ยวข้องกับการยอมรับและการให้อภัย การยอมรับในตัวตนอันแท้จริงของอีกฝ่าย ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ ก็ยินดีที่จะให้อภัยในความผิดพลาด ความไม่สมบูรณ์ของคนคนนั้น และไม่ได้คาดคั้นที่จะเปลี่ยนแปลงหรือว่าบงการให้เขาเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวตนของเขาเอง แต่คุณพร้อมที่จะยอมรับในตัวตนอันแท้จริงของเขา พร้อมที่จะให้อภัยและก็ค่อยๆเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ ส่วนข้อห้าก็คือมันไม่ใช่อะไรเลยนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์เป็นพิษ หรือว่าการกระทำที่มีการดูถูกเหยียดหยามการทำร้ายร่างกาย ถ้าหากคุณมัวแต่คิดว่ารักอันไม่มีเงื่อนไขคือการยอมให้เขาทำทุกสิ่งทุกอย่าง แม้ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอันตรายต่อชีวิตของคุณเอง นั่นไม่ใช่เลยนะคะ เพราะความรักอันไม่มีเงื่อนไขคือการที่คุณเองนั้นจะต้องรักตัวของคุณเองด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าหากคุณรักตัวเองไม่เป็น คุณจะรักอย่างไม่มีเงื่อนไขกับคนอื่นได้ยังไง เพราะงั้นการยอมให้คนอื่นทำร้ายจิตใจหรือว่าร่างกายของคุณ ก็เป็นเสมือนการนะคะ ให้โอกาสในการทำบาปทำกรรมของเขา คุณรักเขาแต่คุณยอมให้เขาใช้ชีวิตอยู่กับอะไรที่มันผิดพลาด อยู่กับความ เอ่อ เป็นการสร้างบาปหรือว่าวิบากกรรมให้กับเขา นั่นก็ไม่ใช่ความรักนะคะ แต่เป็นการยิ่งทำให้เขาอะค่ะจมอยู่กับอะไรที่มันเลวร้ายไปมากกว่าเดิม แล้วก็ข้อหกนะคะ ไม่ใช่การหลีกเลี่ยงในเรื่องของความขัดแย้ง การรักแบบไม่มีเงื่อนไข ไม่ใช่การยอมโอนอ่อนผ่อนตามหรือว่าตามใจอีกฝ่ายจนเกินไปนะคะ แต่เป็นการที่ยินดีที่จะคุยกันหรือว่าเคลียร์ปัญหา ถึงแม้ว่าจะมีการขัดแย้งหรือไม่เข้าใจกันบ้าง แต่ก็ยินดีที่จะปรับความเข้าใจหรือว่าพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ให้เติบโตไปได้ ถ้าหากคุณรู้แต่ว่าคุณจะต้องยอม จะต้องพยายามเพื่อให้ความรักนี้มันไปรอดอยู่ฝ่ายเดียว นั่นเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าอาจจะทำให้อีกฝ่ายเนี่ยเข้าใจผิดนะคะว่าตัวตนที่แท้จริงของคุณน่ะคือแบบที่เขาเห็นนั่นแหละ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลย ตัวตนที่แท้จริงของคุณน่ะมันเป็นอีกแบบนึง แต่คุณเลือกที่จะพยายามในการยอมอีกฝ่ายมากจนไม่เป็นตัวของตัวเอง มันก็ยิ่งทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อได้ยาก เพราะเขาเองก็จะสับสนนะคะว่าตัวตนจริงๆของคุณเนี่ยมันเป็นด้านไหนกันแน่นะคะ ข้อเจ็ดก็คือ อย่าละเลยความต้องการของตัวเอง อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้สิ่งที่สำคัญคือคุณจะต้องรักตัวเองให้เป็นด้วย และก็รักอย่างไม่มีเงื่อนไขทั้งตัวตนของคุณและคนอื่น เพราะงั้นนะคะ การเสียสละทุกสิ่งบนโลกใบนี้แม้กระทั่งตัวตนของคุณเองไป เพื่อความรักนั้น มันก็เป็นแค่สิ่งที่อยู่ในเทพนิยายเพียงเท่านั้น แต่การจะรักใครสักคนได้อย่างจริงใจก็จำเป็นที่คุณจะต้องไม่ละเลยกับตัวตนที่แท้จริงของคุณเอง และแสดงให้เขาเห็นนะคะว่าตัวตนที่แท้จริงของคุณนั้นคือใครเป็นยังไง และสามารถที่จะปรับจูนหรือว่าไปต่อกันได้ในอนาคตไหม และก็บางคนนะคะอาจจะมีงานอดิเรกหรือว่าอะไรบางอย่างที่คุณอยากจะทำแต่ว่าคนรักของคุณกลับไม่เข้าใจและรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เขายอมรับไม่ได้ การที่คุณอาจจะทิ้งตัวตนของคุณในด้านนั้น ทั้งที่คุณรักมันมากแล้วก็ชอบมันมากๆเนี่ยเพื่อที่จะให้คนรักยอมรับคุณเนี่ยนั่นก็เป็นเหมือนกับการคอนโทรลในความสัมพันธ์หรือว่าการยอมให้อีกฝ่ายควบคุมคุณโดยที่ไม่ได้รักกันอย่างไร้เงื่อนไขนะคะ ข้อแปด อย่าอดทนต่อการละเมิดนะคะ ในเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจ ถ้าหากเขาเป็นคนที่ชอบดื่มหรือว่าพูดจาไม่สุภาพกับคุณหรือว่าทำร้ายร่างกายหรือจิตใจของคุณอย่างที่บอกมาก่อนหน้านี้ ด้วยคำพูดที่ไม่สุภาพหรือว่าพฤติกรรมที่ไม่ปลอดภัยนะคะ คุณอาจจะให้อภัยเขาได้ แต่ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องยอมอยู่ในความสัมพันธ์นี้อย่างอดทนพยายามฝืนทนทุกสิ่งทุกอย่าง ยอมให้เขาโขกสับทำร้ายร่างกายหรือว่าจิตใจของคุณ การรักอย่างไม่มีเงื่อนไขไม่จำเป็นจะต้องเป็นความรักที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบแฟนหรือว่าคนใกล้ชิดเพียงอย่างเดียวเท่านั้น การที่คุณรักเขาให้อภัยเขา แต่ไม่ยอมให้เขาใช้เรื่องราวแย่ๆกับคุณหรือว่าคำพูดการกระทำแย่ๆกับคุณ และคุณเรียนรู้ที่จะรักตัวของคุณเอง การออกมาจากความสัมพันธ์และก็ยังคงรักเขาอยู่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์เดียวกันแล้วนั้น ก็ยังคงเป็นรักอันไร้เงื่อนไขอยู่นะคะ เพราะงั้นสิ่งที่สำคัญในความรักอันไร้เงื่อนไขเนี่ยจะต้องมีความเคารพ การให้เกียรติ และก็การสื่อสารกันอย่างเปิดเผย จริงใจ และก็ซื่อสัตย์ต่อกันและกัน สามสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย เพราะว่ามันจะทำให้คุณนะคะ สามารถที่จะเป็นตัวของคุณเอง รักตัวเอง และก็รักอีกฝ่ายได้อย่างไร้เงื่อนไขนั่นเองนะคะ และก็สำหรับใครที่ยังงงๆงวยๆกับความรักอะไรเงื่อนไขว่ามันคืออะไรยังไม่ค่อยแน่ใจนะคะ เราก็มีอีก สามสิบสอง วิธีนะคะ ที่จะรู้ได้ว่า คุณพบกับความรักแบบไร้เงื่อนไขแล้วหรือยังนะคะ สำหรับข้อหนึ่ง คุณสามารถที่จะยอมรับความล้มเหลวของคู่ของคุณได้ และคุณรู้สึกว่าการตัดสินใจของเขาไม่ทำให้คุณรู้สึกอับอายเลยนะคะ สำหรับสิ่งนี้ ข้อสอง คือเมื่อคุณรู้สึกอ่อนแอ คู่ของคุณจะตอบสนองด้วยการเอาใจใส่ การให้กำลังใจ การพยายามบรรเทาความกลัวของคุณ ข้อสาม คุณสามารถบอกความจริงซึ่งกันและกันได้ แม้ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยสบายใจนักสักเท่าไหร่ ข้อสี่ เมื่อคุณทำผิดต่อกันนะคะ คุณพยายามที่จะชดใช้ความเสียหาย หรือว่าสร้างความไว้วางใจใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ข้อห้า คุณสามารถให้อภัยกันได้อย่างอิสระ ข้อหก คุณไม่เลือกที่จะต่อสู้ หรือว่าเก็บความขุ่นเคืองนะคะ เข้ามาโต้เถียงกัน หรือว่าคุณเองนั้นให้ความเคารพซึ่งกันและกันอย่างมีสติ ข้อเจ็ด คุณไม่รู้สึกว่าคุณต้องพิสูจน์ตัวเองกับความรักครั้งนี้ หรือว่าคู่ของคุณคนนี้ ข้อแปด คู่ของคุณให้ความสำคัญกับความต้องการของคุณอย่างแท้จริง โดยที่ไม่คาดหวังอะไรตอบแทนเลย ข้อเก้า ความไม่เห็นแก่ตัวของคู่ของคุณเป็นแรงบันดาลใจให้คุณทำแบบนั้นเช่นเดียวกัน ข้อสิบ คุณสามารถละทิ้งนะคะในเรื่องของการพยายามเป็นคนอื่น และสามารถเป็นตัวตนของคุณเองอย่างสมบูรณ์ได้ต่อหน้าคู่ของคุณ ข้อสิบเอ็ด นะคะ คู่ของคุณนั้นอาจจะไม่กล้าที่จะร้องไห้หรือว่ารู้สึกอับอายต่อหน้าคนอื่น แต่เขาสามารถทำเรื่องราวเหล่านี้กับคุณได้ และคุณเองก็สามารถเปิดใจให้กับเขาได้เช่นเดียวกัน ข้อสิบสอง คู่ของคุณสนับสนุนและก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับการเป็นตัวของตัวเองที่ดีที่สุดของคุณนะคะ ข้อสิบสาม คุณทั้งสองเห็นศักยภาพของกันและกัน และก็เป็นผู้สนับสนุนอันยิ่งใหญ่ให้แก่กันและกัน ข้อสิบสี่ คุณเฉลิมฉลองความสำเร็จของกันและกันผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก และก็เรื่องราวของฐานะหรืออะไรก็ตามไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับความรักของคุณเลย ข้อสิบห้า คุณรู้สึกเห็นอกเห็นใจคู่ของคุณอย่างลึกซึ้ง ข้อ สิบหก แม้ในวันที่เลวร้ายที่สุด คุณเชื่อว่าคู่ของคุณจะยังรักและก็ยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นเสมอ ข้อ สิบเจ็ด ความรู้สึกว่าคู่ของคุณต้องการให้คุณนั้นไล่ตามสิ่งที่คุณหลงไหลหรือว่า passion ในชีวิตของคุณนะคะ เขาสามารถที่จะยอมรับและก็เสี่ยงไปพร้อมกับคุณได้ ข้อ สิบแปด คุณรู้สึกปลอดภัยและก็เหมือนได้อยู่ในบ้านนะคะ เวลาที่อยู่กับคู่ของคุณ ข้อ สิบเก้า คู่ของคุณไม่เพียงแค่ฟังเมื่อคุณพูดเรื่องราวอะไรที่คุณกังวล แต่เขายังสนับสนุนและก็คอยช่วยเหลือคุณอีกด้วย ข้อ ยี่สิบ คุณทั้งคู่เป็นตัวเองเมื่ออยู่ด้วยกัน ข้อ ยี่สิบเอ็ด คุณและคู่ของคุณดึงสิ่งที่ดีที่สุดของกันและกันออกมา ข้อ ยี่สิบสอง คุณไม่ได้พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน และคุณเองก็ไม่ได้สร้างนิสัยที่เป็น toxic relationship หรือว่าความสัมพันธ์เป็นพิษ แต่เป็นการสนับสนุนสุขภาพที่ดีต่อกันและกัน ข้อ ยี่สิบสาม คุณเคารพซึ่งกันและกันโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อคุณไม่เห็นด้วยหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่มันมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน ข้อ ยี่สิบสี่ คุณทั้งคู่ให้ความสำคัญในการสื่อสาร คำนึงถึงสุขภาพและก็ความรู้สึกของอีกฝ่าย ข้อ ยี่สิบห้า เมื่อคุณประนีประนอมในความสัมพันธ์ คุณยังคงเคารพและก็เห็นคุณค่าและก็ขอบเขตของตัวคุณเองด้วยเช่นเดียวกัน ข้อ ยี่สิบหก คุณทั้งคู่ไม่เล่นเกมในความสัมพันธ์ ข้อ ยี่สิบเจ็ด คุณต้องการสื่อสารหรือว่าแสดงความรักกับคู่ของคุณ แม้ในวันที่สถานการณ์อาจจะไม่ค่อยดีนักสักเท่าไหร่ แต่คุณก็ยังซื้อกาแฟให้กันหรือว่าส่งข้อความเป็นกำลังใจให้แก่กันเสมอ ข้อ ยี่สิบแปด คุณเพิ่มความอดทน ความเห็นอกเห็นใจให้กับคู่ของคุณ เมื่อเขาถึงช่วงเวลาอันโหดร้ายในชีวิต ข้อ ยี่สิบเก้า คุณพอใจในการแสดงความรักโดยที่ไม่ผูกมัด ข้อ สามสิบ คุณไม่พยายามปกป้องคู่ของคุณจากความเจ็บปวด แต่สนับสนุนเขาให้เผชิญหน้าและแบ่งปันช่วยเหลือเขา ข้อ สามสิบเอ็ด คุณภูมิใจในกันและกัน เมื่อคุณไม่ได้อยู่ด้วยกัน คุณก็ยังพูดถึงกันและกันในสิ่งที่ดี ข้อ สามสิบสอง คุณรู้ว่าคุณทั้งคู่อยู่ในระยะทางที่ไกล คุณต้องการที่จะเติบโตไปพร้อมกัน และก็เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน ไม่ว่าอนาคตจะเป็นยังไงก็ตาม และที่ฟังมาทั้งหมดแล้วนะคะ ก็น่าจะพอรู้แล้วนะว่า ความรักอะไรเงื่อนไขเนี่ย มันไม่ใช่ความรักที่เราจะต้องยึดโยงอีกฝ่ายเอาไว้ในความสัมพันธ์ หรือว่าต้องพยายามเป็นคนอื่นเพื่อให้เขามารักเรา หรือแม้กระทั่งนะคะ ความรักนี้คุณไม่จำเป็นจะต้องคาดหวังหรือว่าคอยถามว่าเขารักคุณหรือไม่นะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับทวินเฟลม อ่า เรายังไม่ได้บอกนะว่าเกี่ยวข้องกับทวินเฟลมยังไงในช่วงแรกๆใช่ไหม เพราะงั้นนะคะ ความสัมพันธ์แบบทวินเฟลมหรือว่าเปลวไฟคู่ที่เราเคยเกริ่นเอาไว้ในตอนต้นๆ หรือว่า คลิปก่อนๆนะคะ ก็จะเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับตัวเอง หรือว่าความสัมพันธ์ที่คุณจะต้องสัมผัสกับความรักตัวเอง และก็ความให้อภัย ความเข้าใจ และการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ เพราะงั้นความรักแบบไร้เงื่อนไขเนี่ยแหละค่ะ ที่จะเป็นเหมือนกับกาวที่ช่วยเชื่อมต่อความสัมพันธ์แบบคู่รักทวินเฟลมให้ไปด้วยกันในอนาคตได้ เพราะถ้าหากคุณให้ความสนใจกับความรักแบบสามมิติหรือว่าทางกายภาพว่าคุณจะต้องให้ความรักเท่ากับฉัน คุณจะต้องไปกับฉัน คุณจะต้องทำตามที่ฉันต้องการ คุณจะต้องมีความโรแมนติกกับฉัน สิ่งเหล่านี้จะทำให้ความสัมพันธ์แบบทวินเฟลมเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าการพยายามควบคุม control ในความสัมพันธ์ มีแต่จะไปกระตุ้นในเรื่องราวของความทรงจำแย่ๆในอดีต หรือว่าการกระตุ้นจิตใต้สำนึกที่เขาหวาดกลัวขึ้นมา แล้วทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้เกิดการ runner chaser หรือว่าการวิ่งหนีวิ่งไล่นั่นเอง เพราะงั้นการมีความรักแบบไร้เงื่อนไขกับคู่ทวินเฟลมของคุณ จึงเป็นคำตอบเดียวนะคะ ที่จะช่วยให้ความสัมพันธ์นี้สามารถเข้าใจและก็ไปต่อด้วยกันได้ และที่สำคัญรักแบบทวินเฟลมก็คือการรักตัวตนของคุณเองแบบไร้เงื่อนไขด้วยเช่นเดียวกัน และไม่ว่าในความสัมพันธ์รักแบบไหนนะคะ อาจจะเป็น soulmate เนื้อคู่ คู่ twin หรือว่าอะไรก็ตาม สิ่งที่สำคัญเลยก็คือคุณจะต้องเรียนรู้การรักการให้เกียรติซึ่งกันและกันทั้งตัวคุณและก็คนรักของคุณ และสำหรับคนที่ไม่ได้มีความสัมพันธ์ในคู่ทวินเฟลมนะคะ คุณเองก็อาจจะตามหาความรักอันไร้เงื่อนไข ด้วยการเริ่มต้นความสัมพันธ์รักอันไร้เงื่อนไขกับตัวตนของคุณเองก่อน ทั้งการให้ความรักอันไร้เงื่อนไขกับคนรอบๆตัวนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องยึดโยงหรือว่ารอคอยผลตอบแทนจากอีกฝ่าย แต่คุณอาจจะเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ให้และก็มีความสุขกับการได้ให้คนอื่นนะคะ และที่สำคัญนะคะ มันไม่จำเป็นที่จะต้องรอคอยการได้รับอะไรบางอย่างจากใครคนอื่นเลย ถ้าหากคุณมัวแต่ให้เพื่อรอการได้รับ คุณจะเป็นทุกข์กับความรู้สึกของการเป็นผู้ให้ แต่เมื่อไหร่ที่คุณให้ออกไปโดยที่ไม่ได้สนใจว่าเขาจะเห็นคุณค่านั้นไหม เขาจะรักคุณไหม เขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนดีหรือเปล่า คุณจะไม่รู้สึกผูกมัดกับเขา คุณจะไม่รู้สึกว่าคุณจะต้องทุกข์หรือว่าต้องสุขกับการกระทำของอีกฝ่าย แต่คุณจะมีความสุขตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณคิดว่าคุณอยากจะให้เขาด้วยความรักอันไร้เงื่อนไขนะคะ และความรักอันไร้เงื่อนไขเนี่ยแหละค่ะที่จะช่วยให้เรานั้นได้สร้างสังคมที่ดี สร้างกัลยาณมิตรที่ดีอยู่กับ ชีวิตของเราเองนะคะ ไม่ว่ายังไงก็ตาม การมีความรักคือสิ่งที่ดีเสมอ แต่ขอให้ระวังความรักของคุณนั้น จะกลายเป็นความรักที่มีเงื่อนไขหรือการยึดโยงผูกมัดกับใครบางคน สิ่งนั้นอาจจะทำให้คุณไม่ได้พบเจอกับความสุขอันแท้จริงจากการเป็นผู้ให้และเป็นผู้รักนะคะ เพราะงั้นถ้าหากคุณได้ค้นพบความรักอันไร้เงื่อนไขนี้แล้วแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องรอคอยใครบางคนที่จะรักคุณแบบนี้ แต่คุณสามารถเริ่มต้นได้ด้วยการรักตัวเองและคนรอบข้างด้วยการเริ่มต้นเป็นผู้ให้โดยไร้เงื่อนไข ร่วมสร้างสังคมพลังบวกไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักที่พูดคุยแลกเปลี่ยนกันมา และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ